เอามาจะเล่าให้ฟัง ทำไมพวกงูเห่าถึงโผล่มาเป็นเพราะอะไร คิดถูกแล้วแหละบอกตรง มันไม่ได้มีอนาคตสักพรรคหรอกไอ้พรรคที่คุณอยู่นั่นนะผมบอกตรงนะ อ่ะไอ้พรรคประชาชนนี่ก็ไม่มีอนาคตผมบอกตรง มันผมมั่นใจเลยว่าประชาชนไม่เลือกแล้วอ่ะยังไงก็ไม่เลือกผมมั่นใจเลยไม่มีทางเลือกเลยเด็ดขาดเลย ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะเอาตรรกะอะไรมาคิดว่าจะมีคนเลือกมันนะนี่พูดตรงๆเลยนะพรรคประชาชนเนี่ยนะ <laughs> นี่พูดตรงๆนะไม่ได้ดูถูกนะนี่พูดตรงๆนะ ถ้าอยู่พรรคประชาชนแล้วคุณได้สสแล้วคุณได้กลับมาเป็นสสอีกครั้งผมว่าคุณสุดยอดอะแต่ผมบอกว่าไม่มีโอกาสหรอก ยากครับผม เพราะว่า การเมืองยุคใหม่อะ คุณต้องพร้อม กระแสไม่ค่อยสำคัญหรอก ต้องพร้อมที่สุดคือกระสุนนะครับผมนะ แล้วพรรคคุณก็ไม่ได้มีอะไรเลย ขออย่างเดียว ขอสมาชิกพรรคขอใครเป็นสมาชิกก็มีแต่จ่ายตังจ่ายตังเสียตังเสียตังแล้วผมถามจริงแล้วใครเขาจะมีจิตใจไปเลือกพวกคุณผมมองตรงและอีกอย่างพวกคุณอุดมการณ์มันก็ไม่ได้ตรงกับชาวบ้านเขาอะนะเอออันนี้คือจบละพอหนึ่งพรรค อ่ะ พรรคน้องส้มเขาหมดสิทธิ์ผมมองตรงไม่มีคนเลือกนะ และไอ้พรรคไอ้ไอ้ไอ้งูเห่าเนี่ยไอ้ ไอ้ภูมิใจไทยเนี่ยผมมองตรง ไม่มีหรอกประชาชนต่อไปผมมั่นใจเลยว่าคนทั้งประเทศไม่เลือกแล้วนะครับผม มีจะเลือกเขาอยู่แค่ที่จังหวัดเดียวคือจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นเองดีไม่ดีบุรีรัมย์อาจจะโดนตีแตกด้วยทำไปนี่พูดตรงนะเพราะว่าคุณก็รู้ๆอยู่ว่า คุณจะเอาคนแบบนั้นมาเป็นสส คุณเหรอ คุณจะเอาคนแบบนั้นมาเป็นผู้นำคุณเหรอเออคิดแค่นี้โอเค นะ คือไม่มีผลงานแถมไม่ทำงานด้วย ชอบแบบนั้นเหรอผมว่าประชาชนเขาไม่เลือกหรอกถึงคุณจะมีเงิน แต่ผมบอกตรงทุกวันนี้คนเขาเอาเงินเขาไม่กาผมบอกตรงนะเออนี่พูดตรง และไอ้พรรคที่สามพรรคอ่า ไทยสร้างไทยของผู้หญิงหน่อยอ่ะผมบอกตรงคือมันจบแล้วเขาไม่มีใครเขาอยู่หรอกครับผมนะ ไม่มีคนเขาอยู่หรอกนะ มันไม่มีทางที่จะมีจะอยู่ได้หรอกบอกตรงนะ อยู่ไปก็มัวแต่ว่าคำว่าตกสอบตกร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะ เออถ้าใครขยายไปอยู่ที่อื่นโอเคถูกต้อง แล้วพรรคไอ้ตาป้อมพลังประชารัฐประชาเละเนี่ยบอกตรง <laughs> มีได้แค่สมัยนี้สมัยเดียวนั่นแหละนะมันจบแล้วไม่มีแล้วผมบอกตรงนะสมัยหน้านะถ้าคุณได้เข้ามาสักคนหนึ่งก็ถือว่าเก่งนะผมบอกไม่เหลือสักคนอ่ะผมพูดตรงอ่ะไม่เหลือสักคนนะพูดตรงนะเออ แค่นั้นเอง นี่พูดให้ฟัง ผมบอกตรงไม่เหลือครับผม ที่พูดมาสามพรรคสี่พรรคเนี่ยไม่มีรอดหรอก อ่ะพรรค อ่าประชาชนเนี่ยผมบอกตรงว่าไม่รอดนะ คุณ คุณไม่ได้สร้างสรรค์อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรสร้างสรรค์ผมถามจริงแล้วเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยปีเจ็ดสิบเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปหาเสียง เอาเอาคำพูดว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์เหรอ <laughs> ไม่มีใครฟังหรอกทุกวันโซเชียลไปถึงหมดแล้วไม่มีใครเขาเชื่อคุณหรอก พวกปัญญาอ่อนนะนะเออ แล้วคุณก็บอกว่าไม่เอาทักษิณไม่เอาตระกูลชินวัตรนะเอาเหอะถ้าคุณได้คะแนนมาสักคะแนนนึงถือว่าคุณเก่งนะนี่พุ่งตรงนะเออเออ และไอ้พรรคไอ้ไอ้ไอ้งูเห่านี่ไอ้ภูมิใจไทยนี่ทุกอย่างมาจบแล้วไม่มีแล้ว นะ ทีนี้หมดศูนย์พันแน่นอน ครั้งที่แล้วคุณยังไปล็อบบี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอสมงสม ฮะผู้ใหญ่ให้ใส่เสื้อสีน้ำเงินเลยแน่แน่ แต่ตอนนี้หมดแล้วสีน้ำเงินไม่มีแล้ว นะจบเขาสลายขั้วหมดแล้ว แล้วคุณจะได้มาอีกไม่มีทางไม่มีทางเป็นไปได้เลยโอเคนะครับผมนี่พรรคภูมิใจไทยนะพรรคที่สอง และพรรคที่สามพรรคคุณหญิงหน่อยนะพรรคไทยสร้างไทย จบ เขา เขาผิดหวังแต่แรกละตั้งใจเขาจะอยู่ไปอยู่กับเพื่อไทยอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเขาจะอยู่พรรค อดีตนายกทักษิณอยู่แล้วช่วยมาอยู่กับเพื่อไทยอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แต่เอิญสอบได้สอบได้เสร็จปุ๊บคุณหญิงหน่อยพาไปเป็นฝ่ายค้านใครเขาจะอยู่กับคุณนะถามจริงไม่มีใครเขาอยู่แล้ว มีแต่คนบ้าที่อยู่กับคุณเออมองตรงเออแค่นั้นแหละโอเคพรรคที่สามพรรคที่สี่พรรคตาป้อม พลังประชาเละ <laughs> ประชารัฐ <laughs> มันจบแล้วนายผมบอกตรงนะยิ่งยิ่งยิ่งกว่าประชาธิปัตย์อีกตอนเนี้ยผมบอกตรงถ้าเกิด ผมบอกว่าก็เลือกตั้งปีเจ็ดสิบถ้าได้มาสักสองคนหรือคนสองคนผมก็จะโหโหไหวเลยครับผม ผมว่าไม่มีอ่ะผมว่ายุบไปเถอะยุบแน่นอนไม่มีแล้วครับผมไม่มีพลังประชาเละแล้วต่อไปนี่พูดตรงๆนะ เออผมมั่นใจเลยว่าจบแล้ว สี่พรรคนี่คือจบแล้วอนาคตการเมืองไม่มีแล้วครับผมนะ โอเคนี่เล่าสู่ให้ฟังครับผม ตามใจนะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็เชื่อแล้วคอยดูมาวัดผลกันดูว่าปีเจ็ดสิบจะเป็นแบบไหนโอเค จำคำทำนายผมไว้